ค่ะวันนี้วันอาทิตย์สายๆวันอาทิตย์ที่ 28 เดือน 5 จะให้ปุ๋ยคอกผักบุ้งนะ ปุ๋ยนี่จะใช้ปุ๋ยมันมีหลายอย่างปุ๋ยคอกมันจะมีหลายอย่างนะที่ญี่ปุ่นมันจะมี ขี้วัวขี้ไก่ก็แล้วแต่เราเลือกที่จะใช้นะ แต่วันนี้จะใช้ปุ๋ยขี้วัวแทนขี้ไก่เพราะว่าขี้ไก่ไม่มี ถ้าจริงๆผักบุ้งก็มีหลายคนพูดว่าใช้ขี้วัวจะเหมาะสมเพราะว่าผักประเภทกินใบจะใช้ขี้วัวดีที่สุด ค่ะเดี๋ยวเรามาให้ปุ๋ยบางคนก็งงว่าใส่ถุงดำแล้วจะให้ปุ๋ยยังไงก็ใส่ปกติ นะอันนี้ก็คือปุ๋ยเขาจะผสมแบบ พวกเศษไม้แล้วก็ แกบไม้ ก็ใส่ปกติใส่ลงไปเดี๋ยวก็ จะอาบน้ำลงไปให้เขาไหลลง ในรูของต้น เง่าของผักบุ้งเนาะ บางคนถ้าไม่มีปุ๋ยคอกเนาะอยู่ต่างประเทศมันก็โอกาสที่แต่ละท้องที่ไม่เหมือนกันกับประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะ เรื่องของ อุปกรณ์การเกษตรแล้วก็ปุ๋ยค่อนข้างจะโอเคนะ ก็ใช้ปุ๋ยเม็ดก็ได้ แล้วแต่ วัสดุที่เราหาได้เพราะเราปลูกผักกินเอง ค่ะอีกหนึ่งวิธีก็คืออาจจะแช่ปุ๋ยคอก ในน้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณสักคืนหนึ่งหรือ2คืน จากนั้นก็เอาไปรดผักบุ้งได้หรือรดผักต่างๆได้ จับน้ำในถังเนี่ยราดลงไปเลยมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ น้ำไม่ราดแล้ว เขาก็จะไปตามนี้ตามน้ำที่เราราดนี่ก็จะไหลลงรูตรงนี้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมาดูใหม่ว่าเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไง จริงๆผักบุ้งตัดออกประมาณสัก3 หรือ 4 วันเขาก็จะเริ่มแบบแขนงเขาจะเริ่มงอกออกมาแล้วนะ ค่ะวันนี้เช้าวันที่3 เดือน 6มาดูผักบุ้งที่เราตัดออกไปแล้วก็ให้ปุ๋ยเขาครั้งแรกนะ แล้วก็ให้น้ำ ตอนนี้เขาก็บางจุด นี่บางกอเขาก็ยาวออกมาแล้ว ยาวออกมาเพื่อเราที่จะเด็ดไปทำกับข้าวก็ได้แล้ว ค่ะเดี๋ยวมาดูผักบุ้งที่เราตัดไปคราวแล้ว ก็วันนี้ก็วันที่10เดือน6ก็ประมาณ2อาทิตย์ได้นะ ตอนนี้เขาก็โตแล้วพอที่จะตัดออกจากแปลงได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ต้นหัวแปลงแล้วก็ท้ายๆดูก้านใบเขาใกล้ๆนะ อันนี้ก้านเขาแล้วก็ใบทางนี้จะหนานิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นเขาเนาะ นี่ลำต้นเขา เนี่ยกิ่งก้านเนี่ยเขาก็ โตนะอวบอยู่นะเนี่ย เหมือนกับคราวที่แล้วที่เราตัดไปเนาะ แต่ทางนี้ก็เหมือนกันนี่ ก็โอเค ทางนี้ใบเขาจะเรียวๆ